เวลาเราพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ น้ำตาลก็มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายตัวฉกาจเลย แต่เราจะเลี่ยงรสชาติหวานๆที่คุ้นเคยกันได้ยังไงล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทางเลือกยอดนิยมที่มาจากธรรมชาติกันครับ ที่เรียกว่า Steviol Glycoside หรือที่เราคุ้นหูกันดีในชื่อสตีเวียนั่นเอง คำถามนี้นะครับผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ คนเลยที่อยากจะลดน้ำตาล แต่ก็ยังตัดใจจากรสหวานไม่ได้สักทีเดียวทำให้ตัวช่วยกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นขึ้นมา แล้วสารให้ความหวานเนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์นี้ได้จริง ๆ แค่ไหนกันนะ ลองมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทางเลือกอื่น ๆ กันเนี่ย เรามาย้ำเตือนกันสั้น ๆ ก่อนดีกว่าว่าทำไมการลดน้ำตาลถึงเป็นเรื่องที่ต้องจริงจังกันขนาดนี้ นี่คือความจริงที่ค่อนข้างน่ากังวลเลยครับ การบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย มันคือปัจจัยเสี่ยงสำคัญมาก ๆ ของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราเรียกกันว่า NCDs นั่นแหละครับ ตั้งแต่โรคอ้วน เบาหวาน ไปจนถึงโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งล้วนแต่เป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงทั้งนั้นเลย พอปัญหาชัดเจนแบบนี้ทางออกก็เริ่มปรากฏขึ้นมาครับ นั่นก็คือโลกของสารให้ความหวานทดแทนนี้เอง ซึ่งเอาเข้าจริงมันมีตัวเลือกที่หลากหลายกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องปรับความเข้าใจกันก่อนเลย คือสารให้ความหวานเนี่ยเขาไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ แบบที่กินแล้วจะแข็งแรงขึ้นมาทันทีนะครับ แต่มันคือเครื่องมือหรือเป็นทางเลือกที่จะเข้ามาช่วยให้เราลดปริมาณน้ำตาลลงได้ เท่านั้นเลย เพราะสุขภาพโดยรวมที่ดีเนี่ยยังไงก็ต้องอาศัยอาหารที่ดีแล้วก็การออกกำลังกายเป็นหลักอยู่ดีครับ ในตลาดตอนนี้มีผู้เล่นหลักๆ หลายตัวเลยนะครับ ตั้งแต่แอสพาร์แอมที่เราเจอกันบ่อยๆ ในเครื่องดื่มไดเอทไปจนถึงซูคราโลสที่ทนความร้อนสูงมาก ลองสังเกตดูระดับความหวานสิครับ ต่างกันลิบลับเลย บางตัวนี่หวานกว่าน้ำตาลเป็นพันๆเท่า แต่ที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้ คือกลุ่มที่มาจากธรรมชาติอย่างสตีเวีย แล้วก็เหล่าฮังก๊วย ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากๆในกลุ่มคนรักสุขภาพครับ ทีนี้เราสามารถแบ่งสารให้ความหวานออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ คือกลุ่มที่สังเคราะห์ขึ้นมาในห้องทดลอง กับอีกกลุ่มคือสกัดมาจากพืชโดยตรง ซึ่งสตีเวียที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็จัดอยู่ในกลุ่มหลังนี่เอง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่มันได้รับความสนใจเป็นพิเศษ และตอนนี้ก็มาถึงพระเอกของเราในวันนี้กันแล้วครับ เราจะมาทำความรู้จักสตีเวียให้ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา แล้วสตีเวียคืออะไรกันแน่ มันคือกลุ่มสารให้ความหวานที่สกัดมาจากใบของต้นหญ้าหวานครับ และจุดเด่นที่สุดของมันเลยก็คือการเป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน หรือที่เรียกว่า non-nutritive sweetener ซึ่งหมายความว่าร่างกายของเราจะไม่ดูดซึมมันไปใช้เป็นพลังงานเลยแม้แต่น้อยครับ ใช่แล้วครับ ศูนย์ ศูนย์แคลอรี่ นี่แหละครับคือจุดขายที่ทรงพลังที่สุดของมันเลย เหตุผลหลักที่ทำให้สตีเวียกลายเป็นทางเลือกสุดยอดสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ก็คือการได้รสหวานแบบเต็มที่โดยไม่มีแคลอรี่ส่วนเกินเข้ามาเลย นอกจากเรื่องแคลอรี่แล้ว สตีเวียยังมีคุณสมบัติเด่นๆ อีก 2 ข้อที่สำคัญมากๆ เลยครับ อย่างแรกคือ มันไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดหรือว่าอินซูลินเลยแม้แต่นิดเดียว จึงเป็นมิตรกับผู้ป่วยเบาหวานมากๆ และอย่างที่ 2 คือ มีอัตราการแพ้ที่ต่ำมากครับ เพราะว่าร่างกายไม่ได้เผาผลาญสารกลุ่มนี้ทำให้มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
แม้ว่าสตีเวียจะมาจากธรรมชาติ แล้วก็มีข้อดีมากมายเลยนะครับ แต่การจะใช้ให้เกิดประโยชน์และปลอดภัยสูงสุด ก็มีข้อควรรู้เช่นกันครับ
นี่คือหัวใจสำคัญที่ต้องจำไว้เลยนะครับคำว่าจากธรรมชาติเนี่ยไม่ได้แปลว่าบริโภคเท่าไหร่ก็ได้นะครับ การใช้อย่างเข้าใจและพอเหมาะพอดีต่างหาก ที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จากมันสูงสุด และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่เราไม่ต้องการได้
ข้อควรระวังที่สำคัญมากเลยก็คือ ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สตีเวียที่ผ่านการสกัด และรับรองความปลอดภัยแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ใบหญ้าหวานดิบๆ นะ และสำหรับกลุ่มเฉพาะ อย่างเช่น สตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยโรคหัวใจ ไต หรือความดันโลหิตสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอเพื่อความปลอดภัยครับ รวมถึงผู้ที่อาจจะแพ้พืชในวงเดียวกับหญ้าหวานด้วย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับ แม้ว่าสตีเวียและสารให้ความหวานอื่นๆ เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในการช่วยลดปริมาณน้ำตาล แต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในการดูแลสุขภาพเท่านั้น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินโดยรวม และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ยังคงเป็นคำตอบที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับปัญหาสุขภาพในระยะยาวครับ